สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ผมจะพามาชมเปตองรายการ Midnight ที่สนามฟ้าคามครับ ผู้ที่ผมจะให้ชมนี้ จะให้ชมนักเปตองที่หงายมือตี คนเดียวในสนามครับ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นครับ ให้ดูนะครับ พี่ไก่เมืองแมนคู่กับแทน หนองบัวลำพู ลูกนี้สวยครับ แต่มันพลิกออกนะ อ้าย นึกว่าจะออกอีก พี่เมาอย่าตีครับ ตอนนี้ลูกได้เปรียบฮะ ตีถูกก็ได้เปรียบละ ดูนะครับ อันนี้เขาเพิ่งเริ่ม อันนี้คือรอบที่สองเลยนะครับ
พี่คุณถ่ายผมบ้างสิ ผมก็อยากออกทีวีเหมือนกัน
เดี๋ยว กล้องที่เป็นร่อนนี่เด็ ดูนะครับ ตอนนี้ลูกเสียเปรียบจะคุมได้ดีขนาดไหน พี่เขาเข้าดีครับ เพียงแต่ลูกนั้นพลิกออกหน่อยนึง ดูลูกตีพี่เมาอ่ะ ถ้าพี่เมาตีถูก ได้เปรียบเยอะเลย ต้องดูลูกเข้าพี่ไก่ จะดูลูกเข้า เขาจะหงายมือเข้าหรือจะ ดูนะ โอ้ลูกเข้านี่เข้าปกติ อย่า นึกว่าจะเอี้ยวออก ตีไล่เอาแต้มอย่างเดียว พี่เมาตีถูกฮะ <laughs> แทนเหลืออยู่อย่างเดียว เฮ้ย นำเป็น3แต้มนะครับชมกันต่อ คู่ที่สองฮะ แทนคู่พี่เมาอ่ะ แทนเข้าลูกดีตอนนี้ มาดูนะครับ เข้าไปตองอุ้ยเข้าไปตองดีครับเปลี่ยน พี่เมามาปั้งตายครับ ลูกออกไปแล้วก็เด้งเข้าอ่ะ ดูพี่จะเข้ามาเข้าไปต้องดีครับ ปั๊บ ดูพี่เมาตีลูกนี้ครับ ครับ
โอ้โห เอาแก้วมาคาบแทนที่เลย
ลูกนี้ดูพี่ไก่ตีครับ ปักไว้จอด <laughs> จอดเกิน ดูนะครับ เมาตีโอ้ยแหลกหมัดลูกนี้ออกแทน จบยังนี่พี่
บอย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 เคลียร์เลยบอย
อุ้ยยังไม่จบอีก ตอนนี้ลูกไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับถ้าพี่เขาก็เปลี่ยนโอ้เข้าไปตองดียังเลย ใช่ทำไมเขาเข้าไปตองดีกันแท้ ดูแทนตีมั้งครับเห็นแต่ลูกเข้า แทนลอยลูกมาปั้ง แทนนี้ตีดีวันดีคืนนะครับพี่ไก่เหมือนจะตีแรกเหมือน ไม่เข้าครับ ลูกนี้ออก แทนต้องเข้าให้พี่ไก่ตีครับ1-1แล้วครับตอนนี้ ชุบ พี่ไก่จะตีครับลูก
ว่าจะเผื่อจั่ว2 นาทีเข้า
ตีหงายมือคนเดียวในสนามครับ ปล่อยลูกมาปั้งโอ้โหไม่จอดได้1แต้มอะ ส้มต่อ
เรียบพอดี อาจจะมีเสียงเพลงบรรเลง
ปุ๊บอุ้ยเข้าไปตองดีแท้ พี่เมาต้องตีครับ ดูลูกตีพี่เมาครับ
อ้าว บอย
ตายฮะ
จวดน้ำมี่มาบอยจวดน้ำมี่มาเฮ้ย
นี่แทนต้องเข้าฮะ
จวดน้ำมี่น็อกให้พ้นละ เหลือไปที่52พอดี
ดูแทนจะเข้ามา ปล่อยลูกมาโอ้แทนก็เข้าไปตองดี นี่ต้องเข้ามาคุมลูก ชุบ
กูนึกว่าจั่วสามเข้าไม่จั่วสามอีก
อยู่เฉยเลย
นี่จั่วสามดิโอ้ยบ้าไปแล้ว ไม่จั่วจริง
เหมือนให้ตีครับ ดูลูกตีเมา โอ้โห ออกกระเจิงหมดเลยครับ
โอ้โหนี่เราเล่นขนาดตัดนรกเลยยังดีกาเลย
ดูแทนนะ แทนเข้ามาป๊อก ตรงนี้หลุดนะ แพ้ลูก4-2ครับ นี่ก็เข้ามาป๊อก เปลี่ยนนะ ลูกนี้ต้องวัดครับ
270เลข0 2 เซน268
ใช่ไหม
ข้างล่างจะหนัก
อยู่ไงเราต้องแพ้ก่อนไง
งงเลยว่าเลขน้อยหรือเลขมาก
พลาดอะไร
แล้วจ้าเมื่อไหร่เมื่อกี้นี้เราเลย
เตะไม้แรกก็ไม่ตี
เดี๋ยวเสียแค่หนึ่ง
ไม่ตีคานเสียเยอะ
เข้าทาง
ดูครับ
วันนี้ก่อนนะครับ
พี่ไก่ทั้งเข้าครับป๊อก เปลี่ยน ล่างได้
เปลี่ยนเหรอ เดี๋ยวแล้วพี่ไก่เปลี่ยนเหรอ
2 เซน
อันนี้เอาอีกแล้ว2 เซน
ดูแทนทั้งเตะมาเลย
เอาจริงไหม มันมีสองลูกมันมีสีส้มด้วยนะ
ตาย ไม่รู้พี่ไก่จะตีรับสองไม่แน่ใจ
น้อยโหน่งคาทุกใบเลยอย่าหันไปเลยคาอย่างเดียว
ครับตี ป๊อก สองแต้ม ลูกนี้ตี ผมนึกว่าหมดแล้วปั้งสองเลยจอด นะครับ
เพราะว่าเป็ดตัวได้ซ้ำไปได้10ก้อนมาก
ภูมิใจที่ตกรอบแรกทีมสุดท้าย ใช่ไหมพี่บอย ดูพี่เมาอย่าตีครับลุง
บอกว่าจะเข้าไปไล่ก็ตรงเข้าไปแล้วมาแล้วช่องนี้แล้ว
ดูนะครับพี่เมาลอยป๊อก ก็แค่ขยายโซนนะ
ไม่ใช่ผมตรงข้ามผมอ่ะ
<laughs> แทนเข้าก็เหมือนหลุดครับลูกนี้ ดูพี่คนนี้เข้าไปตองครับเข้าไปตองดีเหมือนกัน ชึบ เข้าไปตองสวย
อย่างว่าเวลาเบอร์หายเป็นพวกอย่างนี้
เมาตีครับ ตี6 เม็ดนะพี่ไก่เหมือนจะตีรวบนะครับลุง กะเล่นคู่กะเล่นคู่ดูครับ ปังอุ้ยลูกออกลูกเดียว ครับโอ้ยลูกนี้หลุดนะเสียเปรียบมา พี่ไก่ตีโดนนะ เหลือลูกหนึ่ง เหลือ2-1ลูกไม่รู้แทนจะไล่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ตีเลย
ก็ แรงกิ้งไม่ได้เขาก็จับ789เลย
ชุบ
ไม่ได้อยู่เคคอร์ดเลยเวลาแข่งขันเนี่ยเขาจับมานี่เลยแรงกิ้งไม่ได้ ก็อยากฟังเพลงมั่งอ่ะไม่ได้ฟังเลย
พี่ไก่ตีแทนต้องเข้าเอาหนึ่ง พี่เมาเหลืออีกลูกหนึ่ง
ผู้ใหญ่เปิดเขาต้องเป็นเพลงแหล่อีกแล้วผมไม่รู้จะแปลยังไงแหล่ผมฟังไม่ค่อยรู้
เฮ้ย <laughs> แทนพลาด
กำลังใจก็ตกที่เหลือแค่ยืนค้ำเอลซี่เลยว่าเฮ้ยตก
<laughs>
เนี่ย
ดูพี่เมาจะช่วยลูกล่างเข้ามานะครับเนี่ย
มีแก้วย
ได้แต้มเดียว <laughs> เสีย
มันไหลลงมา
ชมคู่นี้ต่อครับคะแนนตอนนี้
โอ้หนูอย่าเดินอย่างนี้นะลูกเขาเล่นอยู่
สูสี 6-3
อย่าเดินนะลูกมัน หมายความว่าเขาที่ถูกออกมาจากมุมคนละตัวนี้ ใช่เก่าๆแต่ว่า มองมาจากเพลง
ดูนะครับ
ไม่ได้
เข้ามาโอ้ลูกนี้เข้าหลุดนะครับ
มันประโยชน์อย่างในตัวเขาไป
อุ้ย ว่าหลุดสองลูกเลย พี่ไก่ต้องตีตัดแล้วครับแบบนี้ ป๊อก ไก่ก็หลุดนะหลุดพร้อมกันนะต้องช่วยกันเข้าคุมนะ ชุบ ตรงนี้เข้าโอ้โห ตรงนี้เปลี่ยนแสบมา มีสิทธิ์แจนออก ดูพี่เมาจะทำไง จับโอ้โหไม่โดนแจนโดนอะไรเลย ครับ ไก่เข้ามาปุ๊บโอ้โหลูกนี้สวยอะ ดูนะครับ พี่เมามาปัก ตายครับ พี่ไก่เหลืออีกลูกหนึ่งครับ เหมือนจะตีตัดแต้มนะครับ ป๊อกโอ้โห เอกหัวสองรอบ แทนจะเข้าเอาแต้มเพิ่มมา สองนะ
บังหน้าก็สบาย
3ก็คงจะได้4แต้มรอบ4แต้ม คะแนนไป10แล้ว10-3ดูนะครับ คู่นี้ใครจะชนะ แทนเข้าเปตองดีมาก พี่ไก่ต้องตี ป๊อก แทนจะเข้ามาอีกลูก ชุบ ชุบ เริ่มเข้าไปตองหลุดแล้ว พี่ไก่ต้องตีครับตอนนี้ ชุบ ตีหลุดครับ ลูกเกมต้องตีครับ โอ้กะตีแก่นนะไม่ได้ตีลูกนะ เหลือ2ลูก ตีแก่น <laughs> เพื่อความอยู่รอด แก่น ไม่โดนครับคงเกมแล้วครับลง ยื้อมายื้อมา ที่ถูกเกมทันทีครับ จุ๊บไม่โดนนะ <laughs> ไม่โดนครับ เกมเป็นว่าแทนกับพี่เมาชนะทีมพี่ไก่เมืองแมนไปครับ